สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ป้าต้อมจากเพจหมวกผ้าตะกร้าสาน คุณกริช แอนป้าต้อมนะคะ วันนี้ป้าต้อมเนี่ยไม่ได้มานำเสนอหมวกอย่างเดียวนะคะ มีตะกร้าสานด้วย ป้าต้อมมีเส้น เขาเรียกว่าเชือกมัดฟางด้วยนะคะป้าต้อมก็มัดเป็นแต่ไม่ค่อยได้ทำหรอกค่ะ เพราะมันใช้เวลานานนะคะป้าต้อมไม่ได้อยู่บ้านหลายวัน เป็นห่วงต้นไม้ค่ะ ต้นไม้ป้าต้อมมีหลายอย่างเลยนะคะ ดูนะคะ สวยงามไหมคะ นี่ค่ะ ค่ะ สวยงามมากนะคะป้าต้อมเป็นห่วงมากนะคะ ไม่อยู่บ้านหลายวัน อันนี้ก็เป็นจิงจู้ชาย ซึ่งไปซื้อมาเป็น ผักเพื่อสุขภาพนะคะ ไปซื้อมาจาก เพจงอแงซิตี้ค่ะ เป็นสวนงอแงซิตี้นะคะ เดี๋ยวจะลงไว้ให้ว่าไปซื้อได้ที่ไหนนะคะ ใกล้ๆอ่างทองนี่เองค่ะนะคะ ป้าต้อมเนี่ยชอบต้นไม้มากนะคะดูนะคะ สวยไหมคะ สวยไหมคะ นะคะนี่ค่ะนี่นะคะ สวยมากค่ะ นะคะ หลายอย่างค่ะ แต่ไม่ได้ขายนะคะ ปลูกไว้เพราะว่าใจรักเท่านั้นเอง นะคะ ยังไงเนี่ยป้าต้อมก็ขอฝากนะคะ เพจ หมวกผ้าตะกร้าสานของคุณกริชแล้วก็ป้าต้อมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ